โอ้ยดอกงามคักไหมพี่น้องอันนี้กระเจียวนาพันหน่อยแล้วไม่ใช่พันใหญ่แต่ดอกดูเถอะโอ้ยเอาเลยพี่ต่อเลยนี่ให้พี่เคยเก็บไว้นี่พี่สาวทำหนึ่งข้าวเหนียวทอดเอนี่โอ้คักไหมนุ่นคักนี่จ้ะนี่ดอกเดียวนะนี่อันนี้คือกระเจียวนานพันหน่อยนี่พี่เดี๋ยวพี่เคยดูเอาอันนี้กันเขาแล้วอันนี้ก็ดินแกนี่
จับไหม อันนี้เอานี้อันดอกมันอัน
โอเคแล้วไม่เอานะ
อันนี้มันนั่นอันแก่แล้วไม่เอา
โอเคนี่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 
โอ้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาใบมัน
<laughs>
มันหน่อยโหด
แล้วเอาที่นั่นกำลังกินดี อีกหนึ่งกระเถาแล้วเนาะอันนี้เถาแล้วนี่เถาแล้ว นี่นี่
หรือจะเอาแนวดอกใหญ่มาปลูกใบหลายๆ
อืม เอายังยังไม่จับจับถอนเลยไปจับนี่กระชากปัด
นี่จับแต่ดอกมันจับไอ้นี่มัน
ปัด จับก้านดอกมันเถาแล้วมันนี่ ตัวนี้หลังทุกคน
จับไม่ถนัดจับมันเว้ย
โอ้ท่านก็ทับนะ
โอ้อันนี้ก็มันน้อยผดเว้ย จักกระโดดมันยอดมันไหนลูก ตรงไหนถึงเลย
ยก
นี่ตุยมัน
เอาเป็นแถวเป็นแถว
ไม่ไม่นะ
เอาไปเป็นแถวไม่ใช่ไม่ลง
เออนี่นี่
มือมืออันนี้มืออาสาเอ้ยไม่ใช่มือมืออาสาได้จากมือแทน มือแท้ หนึ่งอันกันเนี้ย แล้วยาต้องดึงเองด้วย
ตุยตุย นี่ดอกใหญ่อยู่ มันได้อยู่
อืม ได้หลายขั้นแหละนี่พี่เขย คนดูแลสวนไห่ย่านี่แหละ นี่พี่สาวก็จะทำอย่างนี้ นี่ อุ๊บนั่นเอ้ยยาดังดึงได้ ฮะ เอามือมีมือถือมีมี หลายแค่นี้แหละแต่ว่ามันมี แต่ช้าไปเรื่อย มือมือ ตัวแทนเนาะไม่ใช่มือฉมังถ้ามือฉมังก็ปุ๊บปุ๊บ
นี่มองเนี่ย <coughs> บานก็ไม่มีก็ไม่นั่น
มันก็ไม่เอาอีกแล้ว
อืม
นี่สองอันพี่เจ้า
อันนี้เอาเอาได้นี่
จักได้พอได้ไหมสองอันได้อยู่วะ
อันนี้ ได้
นี่อันนี้ก็ได้
โอ้มันกำลังปกติก็กินประมาณนี้แหละ
นี่ นี่อันนี้ก็ได้นี่ นี่โอ้ยทำดัก
อันไหนเว้ยนี่เว้ยจะมันการอันไหนตุย
<laughs> จัก กำลังเจอกีตาร์ตั้งพี่ทั้งน้องอันนี้อีกสองดอกนี่ดอกหน่อยก็งามงามนี่
ไหน
นั่นแหละ
นี่นะ
นี่ก็ได้นี่ นี่แม่เอาอยู่ทำ นี่จะไปงานจะ
ได้หมดเลย
นี่จะไปงานเอ
ให้ดูตุยเว้นนั่นโพด
โอ้ นะ วันที่แปดนี่จะเขาจะไปงาน
มันจะกิน เนี่ย
นี่อีก
เนี่ยตุย
อ้าว
เอาเอาปล่อยมือนั่น
อันนี้อีกต่อ นี่ได้ไหมอันนี้นี่นี่ได้ปะได้อยู่ปะ
ปกติได้เหมือนกันเลยนะ
เอาเติมนั่น นี่ดิแกพูดไหมอันนี้ อันนี้ ตึงจ้ะ จากกระดูกพี่เคยว่าแกไหม มันดอกกันอาจจะได้ไหมจ้ะ
นี่นะ บอบอแม่นไม่ละ
นี่อ่า เดี๋ยว นี่อีกตา ว่าดิ เอามาที่ละแถวไปที่ละแถวที่ลง อันนี้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้หรอกมันแก่พูดแล้ว
สามเอาคุณอ่ะ อันนี้สามดอกเลยไม่ได้ ในบ้านไม่ได้เก็บไง นี่ ปกติยายแม่ยาย เก็บพี่สาวเก็บ แต่พี่สาวจน
แค่ปันไหน ในการมันอยู่ไหนนะในการมันไม่เห็น
<laughs> นี่กระเทาเอาไม่ได้
ในที่ในแยกเอาเอา
เจ็บ นี่นี่นี่งามกันหันสามดอกตีได้ยักดอกดูซะนะในบ้านไม่ได้เก็บหรอ
มองหัว
นี่จ้ะงามไหม ดอกนี้ก็ได้เยอะ จักกันไหน
ดอกมันนี่
นี่
การเดี๋ยวนี่เนี่ย อุ้ยให้คนมือนี่น้อยมาเก็บมาคือเนาะ
อีกตาเต้า นี่ นี่อีกนี่ นี่ นี่หลักลังกิน อันนี้เก๋พูดไหม เก๋ นี่ก็เก๋ จะไปแตกแถวนาไปเที่ยวแถวนา
นะ วันนี้ไปแล้วกันวันนี้ดิ
ไปแถวนากูเตาจัดแถวด้วยกันนั่นแหละ แต่ฉันทำสองแถวนะลองหลุมด้วยกัน
ไป อืม การมันเป็นการไหนการไหนการนี้การนี้ การนี้นี่ อุ้ย ถ้าไม่ถูกการมันไม่ขึ้นตรงหน้า อันนี้ นี่การมัน ตัว
นี่ได้ นี่เท่า
นาไปให้ก็มาเก็บเองเลย
นี่นี่นี่ที่ได้พี่เต่าทำแต่รุดมือแล้วนี่
ไหน
น้อยวานตะวันแล้วนี่ รุดมือ นี่อันนั้นเดี๋ยวน้องเก็บเดี๋ยวนี่ ย่าดาวดึงเอง
ไหน
ย่าดาวดึงเองอันนี้ นี่วะ
กัดยุงกัด
แกก็ได้แฮะ
ยุงกัด
นี่กัด
เนี่ยถ้าเองกินแล้วเองกินแล้วบานจุดวันนี้มันเขาไม่นิยมกินกับบานบานกินก็กินตุ้มๆ
อืม
ไปกินปลาแดกบอง
อืม จิกปลาทู
หวานจ้อยกินกินแต่หวาน
อืม อืมก็ต่อกูต่อเก็บ กูต่อน้องเซนโด
มันจะไปมึงไปกลมมึงหงายทอง
ไม่ได้ถ่ายคลิปไปเลย นี่นี่นี่เรา ดูตัวไม่เห็น ดึงเองก็ได้ อึดนี่หนึ่งไงคัน
นะ
สองพี่น้องนี่
ขอโทษ
ได้ลืมนี่เด้
ยายเป็นยังไง
เท่าแล้ว นี่ก็เท่าแล้ว นี่ก็เท่าแล้ว ไม่ได้เก็บวานเนาะ นู่นนู่นตัดปุตอ นี่ นี่เท่าแล้วเท่าแล้วไม่ต้อง ไม่ทันเท่าไม่ทันเท่า น้อยโทษ
อ๋ออยู่ข้างในคำเถอะ
ไว้ อืม
มีหลายต้นนี่ประคบประงมนี่ที่ให้ ใหญ่
ต้นอะไรนี่
อะโวคาโดนั่นดิ
อือ
มันตายหมดเหลือต้นนี้ต้นเดียวนี่แหละ
เอาดึง อืมหุ่นเต็มมือปูเต่าแล้ว นี่อีกปูเต่า นี่
ไปล่าง
ฝนตกใส่ทุกวันเนาะทุกคืนเนาะ แต่ดีเนาะตกทั้งคืนตอนมากเนาะฝนก็ได้เห็นโชคดีย่าดาวอยู่
ตุ้ยเฮ้ย เนี่ยหลายอยู่องค์กรหลายอยู่
อืม
เลยการไหนในการอ่อนอยู่
อืม
อันนี้นี่
ได้สามดอกเลยตัวตัวนี้ เอาไหมอันนี้พอได้นะ พอได้อยู่นะ นี่อีกกูจะ ต้องคันแล้วฉันดึงเอง
เนี่ยโอ้ยเว้ยมันรุดตุ้ย
รุดมือมัน
มันรุดจากการจากการนั้น
มา โอ้ยมือแกก็มือฉันเต็มง่าง
อ้าวกูว่า
อืมมันเต็มง่างแบบมือโพดเนาะ เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ นี่อีก นี่
ไหน
นี่ตั้งฉันนี่คิดว่าเห็นไหม นี่ดำอยู่นี่ไม่มี ตาฟางเลยเด้อนี่เรานี่แมวนี่เห็นเอาได้เยอะ
ฮะ
เรานี่ก็ได้
เนี่ย
จ้ะ
แล้วเข็ดมัน แต่ว่าเองกิน ดินดิน
นี่อันนี้ดอกนี้ได้ไหม
บ่
ดินดินฝนตกใส่
ดินพอบานแล้วมันเหมือนเป็นดิน ตกขาด ยายเอามาทำไม
เอายายแม่เอา นี่ก็ละละล้างใส่ตู้เย็นพี่ที่ไปตู้เย็นไว้นี่ปุตอเอาไหมอันนี้ นี่อันนี้เอาไหมนี่ เอาว่าไปดินข้าโพด
ดินเอา
อันนี้มีท่านพันใหญ่เลยท่านหน่อยอยู่นี่ ไม่ก่อนไม่ก่อน ออกไปพ้นนะฉันน่ะอ่ะ
อันนี้มันนั่นแหละตุ้ย
โอเค
มาแล้ว มีแต่มา เช้ามามิมาคนเดียวเนี่ย
แล้วก็เปิดทันนะตื่นทันก็เปิดดูกล้องดู
ไม่ออก
เห็นตะหลังตูดลงตูดไปไว้ไว้
ไม่ใหญ่ มาคนเดียว
นี่ปูเตา ดอกนี่
นี่กำลังแยกใหม่
นี่อันนี้พันนั่น
หมูดอกหมูดอกใหญ่
ไม่ค่อยขึ้นเนาะไอ้ปลูกไว้แถวนึงน่ะ
อืม แต่ว่ามันนั่นเดี๋ยวก็ขึ้น
หลายดอกที่ไม่ได้วะ
ไหนจะกี่ตรงไหนวะนู่นนี่ ตาไม่ค่อยดี
ยังเยอะนี่นี่ เดี๋ยวเขาจะ
จะ การไหนเป็นการไหนเนี่ย
อืม
การสองการแรกการสอง เนี่ย
อืม นั่นลวกอีกนั่นนั่นนั่นลวกไปอีกนั่นแก
อะไรแก
มือรั่วจริงๆเนาะ
โอ้ยมันตกตอนไหน
นั่นผู้ต่อนั่นนะได้ไหมไม่ได้เนาะ ไหนนอนนั่งเมื่อกี้
นี่มันรุดออกจากการ
นี่ กำกันไม่ได้ว่ามันอันนี้ดอกน้อย กันน้อยแต่ว่าดอกน้อยก็ โอ้กบเอวเว้ย ปูรัดมาก็เอาเท่านี้เลยวะ ไม่มาเอาไป อันนี้อันนี้ใช่แล้วอันนี้
โดดแมว
นี่ไปหมดแล้ว นี่พี่น้อง คักไว้จ้ะ หลายละ ว้าว ทุ่งป่ากระเจียวบัญญา ที่ประมาณนี้ นี่ ดอกเทากันหลาย พักมีกี่ใบบัญญาณบ้านตะเนินหมู่สิบเอ็ด ทางออกไปชลกาด้วยจ้ะ ตำบลตะเนินอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ วันนี้มาเก็บกระเจียว สองคนก็พี่เขยหลังบ้านพี่สาว ยายแม่หนึ่งข้าวเหนียวทอด เนื้อแดดเดียวจะไปเที่ยวดูทุ่งดอกกระเจียว ทางอำเภอเทพสถิตอำเภอ อีกอำเภอนึงเทพสถิตอำเภออะไรทางทางนั้นทางกักแถวนู่นแหละ ไปลอยแผ่นดินต่อไปนู่นแหละ อืม ว่าหลานอยากไปเห็น นี่อ่ะ นี่จ้ะ ปากแค่นี้แหละจ้ะ ปากแค่นี้เดี๋ยวพี่น้อง นี่แหละ โอเคถึงเพลง